And now it feels like we just can't stop anymore. Even if we try, we're not changing the world.
โอเคแล้วขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่BAIMAI ROV channel อยู่กับผมBAIMAI ROVอีกแล้ววันนี้ ก็จะมา รีวิว mod EP แรกของผม รีวิวครั้งแรกด้วยรีวิว mod นะครับวันนี้ก็จะมารีวิว mod ที่เป็น mod skin แพ็ค นะฮะ skin แพ็คที่แบบ เจ๋งมาก ไม่ต้องอะไรไง ก็คือ skin แพ็คนี่โอ้โหเยอะเลยไม่ต้องไปดาวน์โหลด skin มาเลย แค่ดาวน์โหลด mod นี้มาโอ้โห skin หายากก็มี นะครับก็จะมี skin แพ็คเพิ่มเข้ามา7อันเอ้ยใช่8อันครับ8อัน นะครับผม มาดูอันแรกก็เป็นพวกต่อสู้ฮะ นะฮะพวกเท่ๆเท่ๆเท่ๆเลยทหารอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้โอ้โหอย่างเท่เท่ ต่อสู้ อันที่สองก็ Five Nights at Freddy's ไม่ต้องไปหาดาวน์โหลดนะ ดาวน์โหลดแค่ mod นี่มาเต็มเลย Balloon Boy Foxy Freddy Bonnie แล้วก็ Chica แล้วก็นี้Mojang นะฮะ ก็พวกสร้างมาครับ แล้วพวกตัวเด่นๆก็นี่รู้สึกจะเป็นเจ้าของมาครับหรือเปล่าไม่รู้ นี่ก็ Herobrine นี่ก็โอ้เฮ้ย อันที่สี่ก็ Star Wars ไม่ต้องไปหาดาวน์โหลดทีละ skin เป็นไงเต็มเลย Darth Vader นี่ นับโตริC3โหดอะไร อันนี้ชื่ออะไร นี่เต็มเลยมาเต็มเลย Star Wars นี่ตัวเท่ๆก็มีอะไรอย่างนี้เต็มเลย อันที่สามก็เอ้ยอันที่สี่อันที่ห้าใช่ไหม ก็ซูเปอร์ฮีโร่ก็มีแบทแมนกัปตันอเมริกา นินจาเต่า The Flash อันนี้เต็มเลยไอรอนแมนนี่ นินจาเต่าอะไรอย่างนี้ เต็มเลยเนี่ยสไปเดอร์แมนอะไรเนี่ย เต็มเต็ม วูล์ฟเวอรีน แล้วก็ซูเปอร์แมนเนี่ยเต็มเลย มาริโอครับผมวิดีโอเกมส่วนใหญ่จะเป็นมาริโอ มีแค่2อันที่ไม่ใช่มาริโอ ที่เหลืออยู่ในเกมมาริโอหมดเลยเนี่ย มาริโอลุยจี้แล้วก็เจ้าหญิง2ตัว เอ้ย2คน แล้วก็ยูทูบเบอร์ผมก็พวกดารา คนดังของเมืองนอกครับ ก็ที่ผมรู้จักก็มี1คนเลย ผมไม่รู้ชื่อเลย อ่านชื่อกันเองก็มี1คน2คน3คนแล้วก็4คน คนนี้นี่ดังเลย คนที่กดอยู่ดังเลย แล้วอันสุดท้ายเลื่อนไปสุดไม่ได้นะฮะ ก็คือพวก monster นะฮะ อันนี้มาไงซิมสัน ก็มีพวก creeper pig ซอมบี้ก็มีแพะ ซอมบี้อย่างนี้เต็มเลย นะฮะก็ เจ๋งเลยทีเดียว ไม่ต้องไปหาดาวน์โหลดนะครับ สำหรับอันนี้ก็ดีมาก เดี๋ยวผมจะลอง ใช้เป็นยูทูบเบอร์ อันนี้แล้วกัน แล้วก็เข้าเซิร์ฟไปเลย เมื่อกี้เสียงดังไปหรือเปล่า เข้าอันนี้เลยครับ มาแล้ว ตอนนี้ผมใช้เป็น skin ของคนดังครับ skin ยูทูบเบอร์เลย น่อโอ้โห คนดังมาแล้ว เย่ <laughs> ก็ครับ skin นี้ ลิงก์ ก็ทิ้งไว้ข้างใต้นะครับ การรีวิวมาครั้งแรกถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับใครที่ยังไม่กด Subscribe อย่าลืมกดด้วย นะครับผมรีวิว mod อย่าลืมนะฮะเอาไปใช้กันเยอะๆเลย ไม่ต้องไปหาโหลด skin อ่ะ เนี่ย เต็มเลยไม่ต้องไปหาโหลดนะฮะ โอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับบายเย้